มาค่ะวิธีแก้ผิวแห้งกับหมอเชอรี่นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนว่าอุณหภูมิที่เราอยู่เนี่ยเป็นประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในห้องแอร์บ่อยๆ แล้วมีผิวแห้งนะคะ หมอแนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกเครื่องพ่นไอน้ำอะค่ะ ตรงเนี้ยพ่นอยู่ในห้องด้วย และที่สำคัญเลยต้องติดตั้งเครื่องวัดความชื้นในอากาศด้วยค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าในอากาศเรามีความชื้นมากเกินไป ก็จะทำให้ปอดทำงานผิดปกติได้ และการอาบน้ำถ้าเกิดว่าในตอนเช้านะคะ ไม่ได้มีเหงื่อไม่ได้มีอะไรมากตรงนี้อาจจะ skip ไปได้ ส่วนในตอนเย็นให้อาบน้ำอุณหภูมิธรรมดาไม่อาบน้ำอุ่นนะคะ และสบู่ที่ใช้ให้ใช้เป็นสบู่เด็ก ฟอกเฉพาะบริเวณที่เป็นข้อพับที่มีเหงื่อออกค่ะสำหรับ cleansing หน้านะคะ หมอแนะนำว่าให้ใช้เป็นพวก gentle cleansing หรือว่า cold cream เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เขาทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกไปแล้ว เขาจะเหลือเป็นฟิล์มของ moisturizer บางๆเนี่ยปกคลุมผิวไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคือค่า พี เอช ของเขาเนี่ยมันจะเป็นกรดนิดๆอยู่แล้ว ซึ่งเป็นค่า พี เอช เดียวกันกับบนผิวเราเลยค่ะสำหรับ moisturizer ทั้งหน้าและลำตัวนะคะ หมอแนะนำว่าให้เลือกทั้งแบบที่เป็น occlusive และ humectant ค่ะ คือทั้งสองอย่างเนี่ยเขาจะช่วยกัน หรือง่ายๆ คือให้มองหาส่วนผสมที่เป็นพวกโพรพิลีนไกลคอลกลีเซอรีนโซเดียมแลคเตตอ่าซิลิโคน เช่น dimethicone cyclomethicone นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ผิวแห้งด้วย และหยาบๆหนาๆขึ้นมาด้วยด้านๆนะ ให้ใช้เป็นพวก สิบเปอร์เซ็นต์ยูเรีย หรือใช้เป็นพวก lactic acid ที่ความเข้มข้นต่ำๆได้ แต่ถ้าผิวแห้งและแดงด้วยตรงนี้ให้เลือกใช้เป็น niacinamide นะคะ licochalcone หรืออื่นๆ พวก สารสกัดจากใบบัวบกนะคะ พวก Cicaplast ต่างๆ ก็จะช่วยให้ความแดงกับความแห้งเนี่ยมันรักษาไปในทางเดียวกันค่ะ ที่สำคัญเลยนะ คือสารเคมีที่เราเจอคือบางคนคิดว่ามันไม่สำคัญแต่จริงๆมันสำคัญมากค่ะ เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น น้ำยาซักผ้าต่างๆ ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่มือแห้งแล้วด้วยนะหมอแนะนำว่าถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องเจอสารเคมีพวกนี้เนี่ยให้ใส่ถุงมือก่อนนะคะ ถุงมือง่ายๆเลยนะ เป็นถุงมือที่เราใช้เวลาเลือกเนื้อสัตว์ก็ได้ หรือว่าเป็นถุงมือที่เขาขายกันนะ สาม เอ็ม ก็ได้เป็นถุงมือยางเป็นสีสีสีส้มสีเขียวพวกนี้แหละค่ะใช้ได้หมดเลย โดยเลือกแบบที่มีความยาวลงมาหน่อยนะ แค่นี้บางทีตัวไอระเหยเนี่ยมันอาจจะเข้าไปได้หมอแนะนำว่าให้เลือกอย่างน้อยครึ่งนึงหรือนี่เลยเกือบถึงข้อศอกเลยนะคะ สมมุติเราจะล้างจานปุ๊บเราก็ให้ใส่ถุงมือตรงเนี้ยก่อนนะแล้วก็ค่อยมาทำการล้างจานซักผ้า ตอนแรกๆอ่ะตอนที่หมอเริ่มใช้ถุงมืออันเนี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันแต่บอกเลยว่ามันดีมาก คือก่อนหน้านี้หมอจะมีปัญหาที่ว่าเวลาล้างจานคือเราคิดว่ามันน่าจะเป็นจากล้างจานนี่แหละพอล้างเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกว่าปลายนิ้วอะค่ะมันเหมือนมันแสบๆมันมันมันเสียวๆแสบๆยังไงก็ไม่รู้ก็เลยลองใช้ถุงมือปรากฏว่าเออมันก็ได้ ทั้งนี้เนี่ยก็คือใช้ควบคู่กับมอยเจอไรเซอร์ที่ทาบริเวณมือด้วยนะ นอกจากนี้ผิวแห้งยังอาจเป็นอาการของโรคประจำตัวบางอย่างได้ค่ะ เช่น โรคตับ โรคไต เบาหวาน ไทรอยด์ต่ำ พาราไทรอยด์สูง ผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่วัยทอง ผู้ชายที่กำลังเข้าสู่วัยทองเหมือนกันนะคะ โรคอะนอเร็กเซีย หรือการขาดสารอาหาร เช่นพวก zinc วิตามินดี วิตามิน เอ ไนอาซิน แต่ถ้าเกิดว่าอาหารเสริมในคนผิวแห้งที่ควรทานนะ ง่ายที่สุดเลยหมอแนะนำว่าให้ทานเป็นพวก oil ค่ะ จะเป็น fish oil ก็ได้ เป็นพวก evening primrose oil ก็ได้ พวก oil พวกนี้มันจะทำให้ผิวของเราอะค่ะ ชุ่มชื้นมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นโรคไขมันสูงอยู่แล้ว oil พวกนี้การทานจะทำให้ไขมันเราขึ้นมาด้วยนิดนึงค่ะ ก็จะให้สวิชไปทานตัวอื่นแทนนะ